มีบางอย่างทำให้เขาเข้าไปอยู่ในสถานที่ประหลาด เหมือนได้ย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาแล้ว เรื่องทั้งหมดมันเกิดได้อย่างไร เขาต้องหาวิธีกลับคืนสู่ปัจจุบัน คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทันทีที่ผู้จัดการร้านเห็นเสี่ยชุยเดินเข้ามาในร้าน เขาก็รีบออกปากทัก เอาเสี่ย ไม่ใส่หน้ากากเหรอ เสี่ยชุยหยุดเท้าหันมาว่า กูจะใส่หรือไม่ใส่ มันก็เรื่องของกู ผู้จัดการยิ้มแย่ๆ โตเสี่ย ผมบอกเฉยๆ ไอ้โรคนี้มันติดง่ายจะตาย แค่น้ำลายกระเด็นใส่นิดหน่อยก็ติดแล้วนะ ติดแล้วทำไมวะ เสี่ยชุยตะคอก นี่ท่วมหัวแบบนี้ กูไม่ตายเพราะโรค ก็เส้นเลือดในสมองแตกตายอยู่ดีนั่นแหละ ว่าแล้วเสี่ยก็เดินเข้าไปหลังร้าน พิษจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำเสี่ยชุยประสาทเสีย ภัตตาคารอาหารจีนของเสี่ยรายได้หด ผิดกับก่อนหน้านั้นที่มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย มันเคยรุ่งเรืองถึงขนาดมีนักธุรกิจชาวจีนส่งตัวแทนเข้ามาขอซื้อต่อด้วยเงินแปดหลัก แต่ตอนนั้นเสี่ยไม่คิดขาย เพราะเห็นว่าร้านมีโอกาสเติบโตสูง หากมีการขยายสาขากำไรจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า แต่หลังจากเกิดเหตุไวรัสระบาด ร้านอาหารที่เคยเนืองแน่นก็หงอยเหงาเป็นป่าช้า รายได้ที่เคยเข้ามาวันละหกหลักก็กลายเป็นติดลบ ต้องลดพนักงานออกไปกว่าครึ่ง เพราะไอ้พวกเจ๊ก ถ้าไอ้พวกนี้ไม่แดกของพิสดาร โรคหานี่คงไม่เกิดขึ้น เสี่ยชุยมักจะพึมพำกับลูกน้อง แม้จะเป็นภัตตาคารอาหารจีนและต้อนรับลูกค้าชาวจีนเป็นหลัก แต่หลังเชื้อไวรัสระบาด เสี่ยก็มองคนจีนในแง่ลบ เพราะไวรัสดังกล่าวมีต้นกำเนิดจากเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ถ้าไม่มีคนพวกนั้น ชีวิตเสี่ยก็คงไม่บัดซบแบบนี้ วันนั้นกูน่าจะขาย นั่นก็เป็นอีกหนึ่งประโยคที่เสี่ยชุยรำพึงบ่อยๆ หากวันนั้นเสี่ยตัดสินใจขายภัตตาคารให้นักลงทุนชาวจีน ป่านนี้คงนอนกอดเงิน ไม่ต้องมานั่งเครียดแบบนี้ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเสี่ย ใครจะรู้ว่าไอ้ไวรัสหานี่จะเกิด เสี่ยอยากจะย้อนเวลากลับไป กลับไปบอกให้ตัวเองขายร้าน เสี่ยร้องขอแบบนี้บ่อยครั้ง ถึงแม้จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ แต่ก็ไม่แน่หรอก เสี่ยชุยเดินเข้าไปในห้องน้ำของร้าน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกค้า ห้องน้ำสะอาดเอี่ยม หลังจากทำธุระเสร็จ เสี่ยก็เดินกลับออกมา ทว่าเขาได้พบชายแปลกหน้ายืนขวางอยู่หน้าประตู เสี่ยชุยหยุดชะงัก เออ คุณเป็นใครครับ ชายในชุดสูทสีดำจ้องมองมา สวัสดีครับ เสี่ยชุย ครับ เสียพยายามนึกว่าอีกฝ่ายเป็นใครแต่ก็นึกไม่ออก มีอะไรกับผมเหรอ อย่าบอกนะว่ามาทวงหนี้ เปล่า ผมไม่ได้มาทวงหนี้ อ้าวแล้วคุณเป็นใคร ชายสูทดำยิ้ม เป็นผู้ที่จะทำให้คุณสมหวังไงครับ เสียชุยคิดว่าตัวเองหูฝาด ว่าอะไรนะ ผมรู้นะว่าตอนนี้คุณต้องการอะไร คุณอยากจะย้อนเวลากลับไปวันที่มีคนมาขอซื้อกิจการของคุณ แล้วคุณก็จะขายร้านนี้ให้เขาใช่ไหมล่ะ ว่าไงนะ นี่คุณรู้ได้ยังไง ผมไม่ได้รู้อย่างเดียวแต่ผมสามารถให้โอกาสคุณกลับไปแก้ไขมันได้ด้วยนะ หืมเสียชุยขมวดคิ้ว นี่คุณล้อเล่นหรือเปล่า ผมไม่ได้ล้อเล่น ไร้สาระ เสียสายหน้าอย่างไม่สบอารมณ์ ถ้าคุณมากินอาหาร ต้องรอบ่ายสอง ไว้อีกครึ่งชั่วโมงค่อยมาใหม่นะ ว่าแล้วก็เดินไปที่ประตู อย่าเพิ่งไป เสียงนั่นทำให้เสียชุยหยุดชะงักสองเท้าก้าวไม่ออก ชายสูทดำว่าฟังนะ นี่เป็นโอกาสที่คุณหาที่ไหนไม่ได้ ผมจะส่งคุณกลับไปในวันนั้น คุณต้องรีบเปลี่ยนดีลให้เร็วที่สุดเพราะมีเวลาจำกัด เสียหันกลับมาสีหน้าตื่นตระหนก เออคือผม เอาล่ะไม่ต้องเสียเวลาอธิบาย เดี๋ยวไปถึงก็รู้เอง ว่าแล้วชายสูทดำก็จ้องสบตาเข้ามา ในตาคู่นั้นมีพลังลึกลับบางอย่างเสียชุยโดนเข้าก็รู้สึกว่าร่างกายตัวเองอ่อนแรงลงสติค่อยๆดับวูบ เสียชุยลืมตาขึ้นมาในห้องน้ำแห่งหนึ่ง แต่เมื่อมองไปรอบๆก็ต้องออกอาการตื่นตระหนก เพราะนี่ไม่ใช่ห้องน้ำในร้านตัวเอง เสียรีบวิ่งออกมาข้างนอก พบว่ากำลังอยู่ในศูนย์การค้าเสียชุยพยายามควบคุมสติสงสัยว่าตัวเองคงเผลอหลับไปแล้วก็ฝันประหลาด ทว่าเมื่อได้สังเกตผู้คนที่เดินผ่านไปมา ก็ได้พบสิ่งที่ทำให้อ้าปากค้าง ไม่มีคนสวมหน้ากาก เสียแทบไม่อยากจะเชื่อสายตา ทุกคนที่เดินอยู่ในห้าง ไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัย อะไรของพวกมึงวะ เดี๋ยวก็ติดโรคตายหากันหมดหรอก แต่เมื่อเสียนึกทบทวนความทรงจำ สิ่งสุดท้ายที่จำได้คือประโยคจากชายชุดดำ ผมจะส่งคุณกลับไปในวันนั้น เสียไม่อยากจะเชื่อตัวเอง รีบวิ่งไปหาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน้าทางเข้า คุณวันนี้วันอะไรเหรอรปภ.มีสีหน้าแปลกใจเล็กๆแต่ก็ให้คำตอบกลับมา ทันทีที่เสียชุยทราบเสียก็แทบจะล้มทั้งยืน นี่มันบ้าอะไรกันวะ กูย้อนกลับไปได้ยังไงเสียก้มมองร่างกายตัวเอง หรือนี่คือพลังของเทวดา ไม่สิ ไม่มีเวลาหาคำตอบเรื่องนั้น ตอนนี้มีเรื่องที่สำคัญกว่า เสี่ยชุยดึงสติตัวเองกลับมา จะกลับมาได้ยังไงก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้ต้องรีบไปบอกตัวเองในอดีตให้ขายภัตตาคารทิ้ง แล้วเมื่อมองไปรอบๆ เสี่ยก็รู้สึกคุ้นกับสถานที่แห่งนี้ ใช่แล้ว นี่คือห้างที่เสี่ยชอบมาเดินบ่อยๆ แล้วถ้าหากจำไม่ผิด วันนี้คือวันที่เสี่ยนัดเจรจากับตัวแทนของนักลงทุนชาวจีน เสี่ยเดินออกจากห้างไปยังลานจอดรถ แล้วก็ได้พบกับรถ บี เอ็ม สีน้ำเงินจอดอยู่ ใช่แล้ว มันคือรถของเสี่ย แล้วในขณะนี้ตัวเขาน่าจะกำลังเจรจากับตัวแทนอยู่ในร้านอาหาร ไม่ผิดคาด เสี่ยเดินไปชำเลืองมองที่หน้าร้านแห่งนั้น เห็นตัวเองกำลังนั่งรับประทานอาหารกับหญิงชาวจีน ซึ่งเป็นตัวแทนที่นักลงทุนส่งมา นี่เป็นเพียงแค่การเจรจาครั้งแรก ซึ่งจบด้วยการที่เสี่ยบอกว่าขอเก็บข้อเสนอไปพิจารณา เสี่ยชุยเผยรอยยิ้ม การเปลี่ยนอดีตนั้นง่ายมาก แค่รอให้ตัวเขาออกมาจากร้าน จากนั้นก็เข้าไปเล่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้ตัวเองฟัง เพียงแค่นี้ตัวเขาก็จะตอบตกลงในการซื้อขาย เสี่ยยืนซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้หน้าร้านอาหาร เฝ้ารอให้ตัวเองกลับออกมา เวลาผ่านไปราวสิบนาที ดูเหมือนการเจรจาสิ้นสุดลง หญิงชาวจีนลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินออกจากร้าน ส่วนเสี่ยชุยในอดีตยังนั่งกินอาหารอยู่ มันจะงกไปไหนวะ เสี่ยยืนรออีกห้านาที ตัวเองจึงกินอาหารเสร็จ เวลานี้แหละ เสี่ยชุยโผล่จากที่ซ่อน ก้าวฉับๆเข้าไปหา ทว่ายังไม่ทันจะเข้าถึงตัว จู่ๆก็มีหญิงนางหนึ่งเข้ามาตัดหน้า คุณชุยคะ ขอเวลาอีกสักครู่ได้ไหมคะ เสียงพูดเป็นภาษาจีน เสี่ยชุยชะงัก เธอคือหญิงชาวจีนที่ถูกส่งมาเจรจาซื้อภัตตาคาร หืม เดี๋ยวนะคะ นี่คุณชุยเปลี่ยนเสื้อตอนไหนคะเนี่ย เธอออกสีหน้าประหลาดใจ เสี่ยชุยไม่มีเวลาอธิบาย รีบมองหาตัวเองในอดีต ทว่าเมื่อหันกลับไป ตัวเองก็หายไปเสียแล้ว เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เสี่ยวิ่งออกไปโดยไม่สนใจเธอ เขาวิ่งหาจนทั่ว เข้าไปถึงข้างในร้าน วิ่งกลับออกมา มองหาบริเวณทางเดิน แต่ก็ไม่เจอ แล้วทันใดนั้นจู่ๆก็มีรถ บี เอ็ม สีน้ำเงินแล่นมาตามถนน เสี่ยเห็นเข้าก็ร้องตะโกน เฮ้ย เดี๋ยว เสี่ยชุยวิ่งตาม แต่รถแล่นเร็วมาก แม้จะวิ่งสุดกำลังก็ไม่สามารถกวดทัน เฮ้ย อย่าเพิ่งไป รถ บี เอ็ม แล่นออกไปแล้วเสี่ยชุยทรุดเข่าลงกับพื้นถนนนั่งหอบหายใจถี่รัว คุณเป็นอะไรหรือเปล่า หญิงชาวจีนวิ่งตามหลังมา คุณชุยไม่เป็นอะไรนะคะ เปล่า เสี่ยตอบห้วนๆล้วงผ้าออกมาซับเหงื่อที่ผุดขึ้นมาเต็มหน้าผาก ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้วถึงเสี่ยจะสามารถบอกกับตัวแทนว่าตกลง แต่ถ้าตัวเขาในอดีตไม่รู้เรื่องด้วยก็เปล่าประโยชน์ หญิงชาวจีนมองเสี่ยชุยลุกขึ้นจากพื้นด้วยอาการอ่อนแรง คุณชุย คุณไม่เป็นอะไรแน่นะ ดูเหนื่อยๆ เหนื่อยเพราะมึงนี่แหละ เสี่ยพึมพำเป็นภาษาไทยเดินจากไปโดยไม่สนใจเธอ เสี่ยเข้าไปล้างหน้าในห้องน้ำ การวิ่งเมื่อสักครู่ทำเอาหัวใจเกือบวาย หลังจากนี้เสี่ยต้องรีบหาทางติดต่อตัวเองให้เร็วที่สุด น่าจะยังพอมีทางอยู่แต่ในระหว่างนั้นจู่ๆชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลัง เฮ้ย เสี่ยสะดุ้งอีกฝ่ายคือชายสูทดำ เป็นไงได้เรื่องไหม เออยังเลยครับท่านเทวดา ผมขอเวลาอีกหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะหาโทรศัพท์โทรไปคุยกับตัวผมเอง ขอเวลาไม่เกินสองชั่วโมง งั้นเหรอ ชายสูทดำเผยรอยยิ้มที่มุมปาก แต่ข้าเสียใจด้วยนะ คงให้เวลาเจ้ามากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ อ้าว เสียหน้าถอดสี ทำไมล่ะครับงานของผมยังไม่เสร็จเลยนะ ฮึม งานของเจ้ายังไม่เสร็จแต่งานของข้าเสร็จแล้ว หืม เสี่ยชุยขมวดคิ้วงานอะไรครับท่านเทวดา เทวดาชายสูทดำหัวเราะใครบอกว่าข้าเป็นเทวดาล่ะ หา เสียหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม หากมันไม่ใช่เทวดา แล้วมันจะเป็นตัวอะไร หรือว่าท่านคือ <laughs> เพิ่งรู้ตัวสินะเจ้ามนุษย์ หญิงชาวจีนยืนรออยู่หน้าห้องน้ำที่เสี่ยชุยเข้าไป เธอมีบางเรื่องจะถามเสี่ยแต่เวลาก็ผ่านไปนานพอสมควร ยังไม่มีทีท่าว่าเสี่ยชุยจะกลับออกมา หญิงชาวจีนเริ่มหมดหวัง คงรอต่อไปไม่ได้เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงเธอจะต้องขึ้นเครื่องบินเดินทางกลับสู่อู่ฮั่น อมรมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารในบริษัทเอกชนเล็กๆ เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามประสาชนชั้นกลางฐานะมั่นคง แต่อยู่มาวันหนึ่งเกิดเรื่องประหลาดที่รบกวนจิตใจของอมรเป็นอย่างมาก เขาเพิ่งรู้ว่านายบุญช่วยรปภ.หน้าบริษัท มีโทรศัพท์เครื่องใหม่ หากมันเป็นแค่ซัมซุงฮีโร่โนเจียปุ่มกด หรือสมาร์ทโฟนจีนไร้ยี่ห้อ อมรคงไม่ต้องเก็บมาคิดให้ปวดหัว แต่โทรศัพท์เครื่องนั้นดันเป็น ไอโฟน สิบสอง Pro Max ราคาเกือบสี่หมื่น เรื่องดังกล่าวสร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมาก เหตุใดหนอยามจนๆถึงได้มี ไอโฟน ใช้ ขนาดโทรศัพท์ของนักบริหารอย่างเขา ยังเป็น ไอโฟน เอ็กซ์ เครื่องเก่าอยู่เลย อมรคิดเรื่องนี้จนนอนไม่หลับ แม้แต่เวลางานอมรก็มักจะเหลือบมองไปที่ป้อมยาม จินตนาการภาพนายบุญช่วยกำลังไถหน้าจอ ไอโฟน เงอะเงอะงะงะ มีหลายครั้งที่เรื่องนี้ทำให้อมรสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว บางครั้งก็เซ็นเอกสารผิดๆถูกๆจนลูกน้องทัก สุดท้ายอมรก็ทนความสงสัยไม่ไหว ก้าวลงจากห้องทำงานติดแอร์ เดินไปยังป้อมยามกลางแจ้ง ไงบุญช่วย บุญช่วยที่กำลังเล่นโทรศัพท์เครื่องใหม่เงยหน้าตกใจ อ้าว สวัสดีครับคุณอมร เขามองไอโฟนเครื่องงามที่อยู่ในมือของรปภ โทรศัพท์สวยดีนี่ บุญช่วยยิ้มเขินๆ เครื่องใหม่นะครับ ราคาเท่าไหร่หรือนั่น เออ บุญช่วยนึกอยู่ครู่หนึ่ง ผมไม่รู้หรอกครับ พอดีลูกสาวซื้อมาให้ หืม ลูกซื้อมาเหรอ อมรทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ เดี๋ยวนะบุญช่วย ฉันจำได้ว่าลูกแกยังเรียนอยู่ไม่ใช่เหรอ เดือนที่แล้วยังบ่นเรื่องเงินไม่พอจ่ายค่าเทอมอยู่เลยนี่ บุญช่วยหน้าซีดลงนิดๆ เออ คือ นี่บุญช่วย ไอโฟนเครื่องนี้แกเก็บมาใช่ไหม ฮะ บุญช่วยร้องลั่น เปล่านะครับ อมรเผยรอยยิ้มที่มุมปาก น่าบุญช่วย บอกฉันมาเถอะ ฉันไม่เอาไปบอกใครหรอก แต่บุญช่วยโบกมือปฏิเสธ เปล่านะครับ ผมไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย จำตอนที่มีคนลืมกระเป๋าสตางค์ได้ไหม เงินข้างในนั้นเกือบหมื่น ผมยังเก็บไปคืนเจ้าของเลย นั่นทำให้อมรชะงัก จริงสิ นายบุญช่วยไม่เคยมีประวัติเสียหาย อีกทั้งท่านประธาน ยังออกปากชมบ่อยๆ คนแบบนี้ไม่น่าจะทำเรื่องเลวได้ แต่อมรไม่เชื่อหรอก เป็นแค่ยามจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อไอโฟน มันต้องมีอะไรแน่ๆ แล้วแกหามาได้ยังไง เออ บุญช่วยแสดงอาการละสับละสาย คือแบบนี้ครับ มันอาจจะเหลือเชื่อสักหน่อยนะ เหลือเชื่อ แกหมายความว่าไง ก็ถ้าผมบอกไป คุณอมรอาจจะไม่เชื่อ แกเล่ามาเถอะนะ ครับ ผมบอกก็ได้ คุณอมรจำโทรศัพท์เครื่องเก่าของผมได้ไหม เครื่องปุ่มกดนะเหรอ ใช่ครับ เมื่อสองวันก่อน ผมเดินกดโทรศัพท์อยู่หลังบริษัทของเรา คุณอมรเห็นบ่อน้ำพุข้างศาลพระภูมิไหม ผมเผลอทำโทรศัพท์เครื่องนั้นตกลงไปในบ่อ บ่อน้ำพุน่ะเหรอ ครับ ตอนนั้นผมตกใจมาก คุณก็เห็นว่าน้ำในบ่อนั้นมันขุ่นมาก ผมเอามือควานหายังไงก็ไม่เจอ แต่ถึงเจอก็คงใช้ไม่ได้อยู่ดี ผมกำลังจะถอดใจอยู่แล้ว แต่จู่ๆก็มีเทวดาโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ฮะ แกว่าอะไรนะ เห็นไหมล่ะครับ มันค่อนข้างจะเหลือเชื่อ คือผมก็ไม่แน่ใจนักหรอกว่าเป็นเทวดาหรือเปล่า แต่ท่านสวมชฎาแต่งชุดเหมือนพวกลิเก ตอนนั้นเทวดาชูไอโฟนเครื่องนี้ให้ผมดู แล้วก็ถามว่า นี่โทรศัพท์ของเจ้าหรือเปล่า ตอนนั้นผมงงๆมึนๆ ก็เลยตอบไปตามความจริงว่าไม่ใช่ พอตอบแบบนั้น เทวดาท่านยิ้มแล้วก็พูดว่า ดีมาก บุญช่วย เองเป็นคนซื่อสัตย์ ท่านให้ไอโฟนเครื่องนี้มา แล้วอันตรธานหายไป อมรยืนอ้าปากค้าง ไม่มีคำพูดออกจากปาก เห็นไหมล่ะครับ คุณไม่เชื่อผมหรอก ขนาดผมยังไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลย เขาเดินกลับออกจากป้อมยาม ระหว่างทางผ่านบ่อน้ำพุข้างศาลพระภูมิ อมรหยุดยืนอยู่ตรงนั้น เทวดาเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอก นิทานหลอกเด็กชัดๆ แต่อมรก็คิดว่าการที่ยามคนหนึ่งจะมีเงินซื้อไอโฟนนั้น เป็นไปไม่ได้เสียมากกว่า คนพวกนี้แค่เงินกินข้าวยังไม่มีเลย เวลาที่แผนกของอมรมีกับข้าวเหลือ ก็ยังต้องเอาไปแบ่งให้พวกมันอยู่บ่อยๆ ยามจนๆ เงินเดือนน้อยแบบนั้น จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อไอโฟนวะ อมรมองน้ำขุ่นคลักในบ่อ ตอนนี้เขาเริ่มเชื่อแล้วว่าเทวดามีอยู่จริง เรื่องที่มันเล่าต้องเป็นความจริงแน่ๆ อมรหยิบไอโฟนเครื่องเก่าของตัวเองขึ้นมาจากกระเป๋า หันซ้ายแลขวา ดูให้แน่ใจว่าไม่มีคน แล้วยื่นมือไปข้างหน้า จ๋อม ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ